เอ่อชาวบ้านก็เบื่อข่าวนี้กันแล้วครับคุณหนูครับตบกันเป็นประจำอะครับ
ตัวว่าอยากจะขุดต่อมีอะไรไหม แล้วลือว่าอะไรที่ทำให้สองคนนี้เนี่ยเขาเกลียดกัน
มีคนเคยถามเขาแล้วนะครับ
ที่ทั้งสองทะเลาะกัน เรื่องมันมีอยู่ว่า พวกเธอแย่งลิปสติกสีเดียวกัน เรื่องแค่เนี้ย
เห็นไหมล่ะครับคุณหนู เหตุผลแค่ขี้มด ถ้าแอปแล้วไปแอบตบกันนะครับ ยังน่าติดตามกว่าเลยครับ เล่นประเด็นอื่นดีกว่าไหมครับ อืมเช่นเรื่องข่าวๆเรื่องดีๆไม่เอานะครับคนไม่ค่อยชอบ
เรื่องข่าวๆเหรอ น่าสนนะแต่ต้องเป็นเรื่องสองคนนี้นะหรือว่าไง
เออเอาเป็นเรื่องของคนอื่นออกแทนได้ไหมครับ
ถ้าลือไม่เอาข่าวของอัวออก อัวก็จะไปบอกเตี่ย ให้เอาเลือ ออก
<laughs> คุณหนูครับผมอยากทำงานที่นี่นานๆนะครับคุณหนูอยากออกนานเท่าไหร่ออกไปเลยนะครับผมออกให้ทั้งปีก็ยังได้นะครับคุณหนูครับ อย่า <laughs> ไปบอกคุณพ่อเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอืม จมูกสวยด้วยแหละคุณแม่
อืมจ้า
ระวังนะ
ชอบแล้วสิ
คุณแนนคะคุณแนนขอสัมภาษณ์เลยค่ะคุณแนนรู้สึกยังไงคะที่คุณอายอาภาภิรมค่ะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะเรื่องเอ่อเรื่องที่จะสมทบทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าในปีนี้ค่ะว่าจะร่วมมือกันเป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อ อ่ะ ปีสุดท้ายตายทำไมคะมันจะไปตายแล้วเหรอคะ
อุ้ยคุณแม่คีบนิดนึงนะคะ
อ๋อ ล้อเล่นนะคะแต่จริงๆแล้วใจก็อยากจะให้มันตายไปจริงๆอุ้ย ตายแล้วล้อเล่นอีกแล้ว พักนี้มุกเยอะนะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกน้องๆเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานเนี่ยคิดว่าคงจะร่วมงานกันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆนะคะ ต่อไปคงจะไม่มีอีกแล้วค่ะ พอกันที
ล่าสุดสดๆร้อนๆเห็นไปมีเรื่องที่ร้านเจ๊ใหญ่ทำไมฮะ
อุ๊ยเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ ตอบเลยค่ะ
ก็คนมันอยากจะมีเรื่องมันก็มี
หรือเพราะว่าชอบผู้ชายคนเดียวกัน
ฮะ อุ้ย งานเข้ากับคุณแม่
คะ
เออ อืม
ถามอะไร ไม่เข้าเรื่องเลย
อืม
น้องนัทไงครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าพอแย่งผู้ชายกันที่สำคัญนะครับก็เห็นพี่เอ็นดูน้องก็เป็นพิเศษ พี่ก็อายุเยอะแล้วสามีก็ไม่มีอาจจะอยากกินเด็กก็ได้
ยิ้มยิ้ม
น้องคะ
อืม
พี่จะบอกอะไรให้อยากทราบไหมว่าเพราะอะไรวงการบันเทิงบ้านเรามันถึงตกต่ำ
เพราะอะไร
รวมไม่ทีเดียวกันเลย
รวมไม่เลยค่ะ
เพราะว่ามันมีนักข่าวบางคนที่มันชอบปั่นเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องข่าวๆพี่จะบอกให้ทราบพร้อมๆกันเลยนะคะ แนนบุษบาไม่เคยคิดจะกินเด็ก อยู่คนเดียวสบายตัวกว่าตั้งเยอะ
อ้าว ค่ะคุณแม่โอ้ยตอบโดนใจมาก
นี่ พ่อไม่เคยสอนเหรอ ให้ทำข่าวที่มันสร้างสรรค์บ้างอะฮะ
มิกกี้
หัวเราะอะไรกันวะ
จากคอนเซปต์ของเครื่องดื่มแซบซ่าที่ว่าการปะทะกันของรสชาติที่แสบซ่านถึงทรวง มีนนะคะก็เลยมีไอเดียว่าพรีเซนเตอร์ของเราต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับตัวแม่จากสองวงการค่ะมาถ่ายหนังโฆษณาร่วมกัน
อืม ก็เห็นด้วยนะ แล้วคุณคิดว่าน่าจะเป็นใครดีล่ะ
วินาทีนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากคุณแนนบุษบาดาวค้างฟ้าแห่งวงการละครของไทย แล้วก็คุณอายอาภาภิรม ราชินีแห่งวงการลูกทุ่งค่ะ
ก็ดีนะ แต่สองคนนี้เขาประกาศที่จะไม่ร่วมงานกันอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าถ้าเราทำได้ หนังโฆษณาของเราจะเป็น Talk of the Town เลยนะคะ
แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ
ทำได้สิคะ เราต้องทำได้
เนี่ย ยูเมน ตอน present งานลูกค้าใช้สมองส่วนไหนคิด
มันออกจะเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะหัวหน้า
ปัญญาอ่อนสิ
หุยนี่โปรเจกต์เนี้ยมีนคิดตั้งนานนะคะแล้วมันก็ work มากเลยนะคะมีนว่า
พูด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 ไปเธอทำไม่ได้ทำไงเกิดขึ้น
แล้วถ้ามีนทำได้ล่ะคะ
ถ้าเธอทำได้ตอนนี้เธอตำแหน่งเป็นแค่ project manager ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็น Account Director
จริงเหรอคะหัวหน้าเป็น Account Di เลยเหรอคะ
อย่าล้ำเส้นฉันเจ้านายนะอย่าอย่า แต่เธอมั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่าต้องออกไปจากบริษัทนี้หรือยังไง
มั่นใจว่าสองคนนั้นน่ะต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราแน่นอนค่ะหัวหน้า
ฉันจะคอยดูว่าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือเธอจะไป
ห้าล้าน
ถูกต้องค่ะคุณแม่ห้าล้านทำงานแค่สองวันใสๆเบาๆค่ะคุณแม่
ไม่เอา
คุณแม่ก็แกล้งทำเป็นลืมหน้าอีตุ่มกระดุกกระดิกได้นะสักวันสองวันแล้วก็ทำงานร่วมกันไป
ไม่คิดแล้วก็ไม่ลืมด้วย
โอ้ยคนสวยเซ็งค่ะคุณแม่ตั้งห้าล้านนะคะเนี่ย
อุ้ยนัด มานี่มานี่มานี่
โอ้ยน้องนัท ไปไหนมาคะ
อืมนี่ ทำอะไร
โอ้ย ก็ กอดกันไงคะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะหน้าต่างมีหัวประตูมีช่องคุณแม่เดี๋ยวคนอื่นเห็นเอามันจะไม่ดีไม่งามนะคะ
ทำไมฉันจะกอดไม่ได้เออก็ฉันก็กอดกันแสดงความรักญาติผู้ใหญ่เอ็นดูหลาน
คุณแม่ค่ะไม่ได้ค่ะคุณแม่
บังอยู่ได้ ถอยไปสิวะ ไอ้นางกระเทยควายนี่มัน
ยังอีกเอ๊ะ
ก็ได้
นัด ทีหลังถ้ามีอะไรนะ นัดให้พี่ออกไปหาข้างนอกดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องระวังตัวนะไอ้บิ๊กอ่ะมันจ้องเล่นข่าวเราสองคนอยู่เนาะ
แต่ว่า วันนี้วันเกิดพี่แนนครับ ผมก็เลยเอา ของขวัญมาเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วย
นางมิกกี้ นางมิกกี้ ออกไป
ขอโทษทีค่ะลืมตัวกับคุณแม่
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้สักรูปเลย
อุ้ย มันหมุนได้เลยเหรอคะ
หมุนได้ค่ะ
อ๋อ มันมันจะงับหวยฉันไหมคะ โอเค
สบายใจได้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวไปสระผมให้คุณนะคะ
ได้ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ เหมือนนั่งอยู่บนยานอวกาศเลย
เจ๊
อะไร
ห้าล้านเจ๊
ไม่อารมณ์เสีย
นี่เอาไปผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่น
ฉันบอกว่าไม่
เอาไปผ่อนผู้ชายได้อ่ะ
นี่นางตุ๊กติ๊กแกหูตึงหรือแกคันหูแกไม่ต้องเอาเรื่องผู้ชายเนี่ยมาล่าฉันเลยนะ ไปบอกมันเลยว่าไม่แต่ถ้าอยากได้ฉันน่ะต้องเอาฉันคนเดียว ต้องเอาฉันคนเดียวเข้าใจไหมว่าต้องเอาฉันคนเดียว
เออเอาฉันคนเดียวเอาฉันคนเดียว
ปฏิเสธทั้งคู่เลยเหรอ
เราจะเพิ่มค่าตัวดีคะ
โอเค เฮ้ยแต่ไม่พอ ทำยังไงเนี่ย สงสัยว่า ฉันจะต้องลงมือเองซะแล้ว ขอบคุณค่ะ
จับกบได้กี่ตัวครับ ล้อเล่นนะ
มีคนเห็นว่าคุณนัทเนี่ยไปหน้าบ้านคุณแนนบ่อยๆเท็จจริงเป็นยังไงครับ มีคนเห็นคุณนัทไปจอดรถหน้าบ้านคุณแนนบ่อยๆ ครับ
เหรอครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแนนกับคุณนัทเป็นยังไงครับ
ขอโทษนะครับ ผมต้องรีบเข้างาน ขอตัว
โอ้ยคุณแม่รอด้วยสิคะ นี่จะรีบไปตามควายที่ไหนกันเนี่ย
ไม่ได้ตามควายแต่มีควายมันตาม
แรง
เร็วๆสิฉันจะให้เจ๊ตู่เขาแต่งหน้าขืนชักช้าแล้วก็ อาจจะถูกปาดหน้าเค้กได้
ไม่อยาก
คุณรู้หรือไม่